สิ่งที่ครูมิสเดลได้รับจากทริปนี้การได้มาเชื่อมต่อจิตวิญญาณนะคะกับครอบครัวพี่น้องเราไม่ได้มีแค่เรียลิตี้นี้เรียลิตี้เดียวหรือชาตินี้ชาติเดียวนะคะที่เราได้มาเกิดนะเราได้เกิดขึ้นมาหลายภพหลายชาติครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือเคยอยู่ที่นี่ฮะวันนี้ครูมิสเดลก็ได้มาอยู่ที่เมืองไคโรประเทศอียิปต์นะคะได้มีโอกาสมาเป็นทัวร์กับ Star Magic นะคะตอนนี้เราอยู่ที่สฟิงค์ค่ะครูมิสเดลจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะข้างหลังจะมีพีระมิดทริปนี้นะคะเป็นทริปที่ไม่ได้มาเที่ยวอย่างเดียวนะคะจะเป็นทริปที่เรามา elevate หรือเรามายกระดับจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้นนะคะประเทศอียิปต์เนี่ยก็คือชาติหนึ่งของครูมิสเดลเนี่ยเคยมาเกิดที่นี่แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินที่ครูมิสเดลเนี่ยเคยมาคลุกคลีแล้วก็ช่วยเป็นส่วนหนึ่งของการก่อสร้างสถานที่ต่างๆนะคะในในประเทศอียิปต์เนี่ยค่ะครูมิสเดลก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับการกลับมาเยี่ยมบ้านนะคะกลับมาหาบ้านมาหาญาติพี่น้องนะคะคือเราจะมีการนั่งสมาธิค่ะในวัดในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเวลาตอนนี้นะคะประมาณหกโมงสี่สิบห้านาทีนะคะที่เมืองไคโรประเทศอียิปต์ค่ะก็ครูมิสเดลค่อนข้างจะตื่นเต้นนิดนึงนะคะก็ได้เที่ยวมานี่ทั้งหมดสิบเอ็ดวันแล้วค่ะวันนี้เป็นวันที่สิบสองค่ะพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะสิ่งที่ครูมิสเดลได้รับจากทริปนี้นะคะก็คือการได้มาเชื่อมต่อจิตวิญญาณนะคะกับครอบครัวพี่น้องนะคะเราสามารถสัมผัสได้นะคะจากความรักความอบอุ่นที่ครอบครัวมอบให้นะคะแล้วก็ครอบครัวนี้ค่ะก็ได้ดูแลแล้วก็ protect ครูมิสเดลเนี่ยมาตลอดชีวิตนะคะครูมิสเดลเคยรู้สึกตลอดเวลานะคะว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะคือปกป้องแล้วก็ดูแลชีวิตของครูมิสเดลอยู่ค่ะในยามที่เราลำบากตกทุกข์ได้ยากหรือต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆนะคะจะมีคนหรือมี energy หรือพลังงานที่เรามองไม่เห็นนะคะเขาจะช่วยส่งเสริมนะคะให้เราได้ได้รับคำตอบเหตุการณ์นั้นๆนะคะมันผ่านไปด้วยดีหรือถ้ามันเป็นเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดนะคะมันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างมาบอกเราว่ามันไม่เป็นไรหรอกนะคะเพราะว่าชีวิตมันไม่ได้จบแค่วันนั้นนะคะเรายังมีวันอื่นๆหรือวันข้างหน้าอีกต่อไปนะคะเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเมื่อเราเนี่ยคิดว่าวันนี้เป็นวันที่แย่ที่สุดของเราแล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะไปต่อได้แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเราจนมุมอะค่ะซึ่งมันเหมือนกับจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะในชีวิตเนี่ยแต่ในประสบการณ์ของครูมิสเดลนะคะเมื่อเราน่ะจนมุมเมื่อไหร่นะคะเราก็คือยอมละวางอีโก้นะคะหรือตัวตนของเราอะค่ะเมื่อเราละวางอีโก้และตัวตนของเรานะคะเราจะได้สัมผัสกับคุรุของเราหรือว่า higher self ของเราอะค่ะจะทำให้เราเนี่ยได้รู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ face ที่เรามองเห็นนะคะมันมีอะไรอีกมากมายนะคะที่เรามองไม่เห็นนะคะแล้วก็ที่เรายังไม่เคยถูกบอกเราไม่เคยสัมผัสนะคะเพราะว่าณตอนนั้นน่ะเรายัง หลงไหลอยู่กับ illusion หรือโลกมายานะคะ แต่ว่าเมื่อเราตื่นรู้แล้ว เมื่อเราถูกปลุกให้ตื่นแล้วนะคะ เมื่อเรายอมจำนนนะคะกับอีโก้ของตัวเองนะคะ แล้วเรายอมให้ครุและครูบาอาจารย์หรือ higher self ของเราเนี่ยเป็นผู้นำทางชีวิตเราเนี่ย เราจะรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมันมีแต่ความปลอดภัยค่ะ แล้วมันมีแต่ความรักค่ะ แล้วมันก็มีแต่ความปิติสุขค่ะ ก็วันนี้ครูมิสเดลตั้งใจที่จะทำคลิปทุกวันเลย แต่ว่า สิบสอง วันที่ผ่านมาไม่ไม่ได้ทำคลิปเลย เพราะว่าใจมันยังไม่ถึงเวลาที่จะทำ แต่วันนี้นะคะใจมันบอกว่าครูต้องแบ่งปันประสบการณ์ของครูแล้วล่ะ เพราะมันเป็นประสบการณ์ที่ Amazing ที่สุดนะคะ ครูไม่เคยคิดเลยนะคะว่าชีวิตของครูเนี่ยจะได้มาอยู่ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ เมื่อรถบัสขับเข้ามาก็ผ่านพีระมิดหัวใจของครูเนี่ยมันเต้นแรงมากเลยนะคะ แล้วมันก็สามารถสัมผัสได้กับความรักนะ กับความอบอุ่นนะคะ ที่ครอบครัวเก่าของครูค่ะ หรือเป็นครอบครัวของครูปัจจุบันนะคะ สัมผัสได้แม้แต่ครูมองไม่เห็น แต่ว่ามันเป็นพลังงานนะคะที่เราสัมผัสได้นะคะ รักทุกคนนะคะ เราคิดถึงทุกคนด้วย แล้วครูจะมีคลิปใหม่ๆมาฝากอีกค่ะ สวัสดีค่ะ